เอาครับเจอกันครับช็อตที่สองครับ ดูการทำ slope ครับ นี่ปัดลงนะครับ นี่คนขับคือเถ้าแก่เองครับแก่ขับเองครับ slope ครับดู slope ครับ ครับ วันนี้ ลงทุนมากครับ เพื่อเราจะมาทำคลิป คลิปนี้ก็อาจจะ ยาวครับเพราะว่าจะไปตัดต่อครับ คลิปนี้คลิปที่สองนะครับพี่น้องครับ มาเจอกับโกเวครับ เป็นสามหนึ่งห้า รุ่นหกครับ แต่เครื่องยนต์ไม่รู้ว่าจะ ไอกี่สูบครับเพราะว่ารุ่นนี้ไม่เคยรีวิวครับ แล้วผมก็เคยขับแต่รถใหม่ครับ นี่เป็นรถเก่านอกครับรถ ดูการทำงานของเขาครับ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับการทำงาน นี่ก็แกขับเองครับ ดินแข็งมากครับ โหลดครับ จะโหลดบ้างครับ ดูนะครับคลิปนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงกว่าๆครับ พอดี มาเจอลูกพี่ครับ ก็เลยตามมาดูครับผมพามาดูครับ การขุดบ่อ นี่ครับเขาเรียกสอใจเย็นครับ นี่คือสามหนึ่งห้า ของรุ่นนี้น่าจะใช้ เครื่อง อีซูหรือ ไม่มั่นใจนะ ถ้าไม่ใช่อีซูก็เป็นไอ เครื่องมิตซูครับ ถ้ารุ่นหกนะรุ่นรุ่นหก ถ้าเป็นสองร้อยแล้วรุ่นหกมันจะเป็น มันจะเป็นเครื่องหกสูบ ของ มิตาคิครับ ดูการทำงานไปเรื่อยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองนาทีครับ คลิปนี้ก็ยาวๆหน่อยสองนาทีครับ ลงทุนนะครับพี่น้องผมนั่งตากแดดเลยครับงวดนี้ครับ เพื่อจะมาดู การทำงานของโกเบครับ ดูแล้วหน้าลูกพี่เร่งไม่สุดครับ ไฟฟ้าครบครับวันนี้ครับเพิ่งได้มาครับใหม่ๆเลยครับ ก็ไปประมูลมา